จริงๆแล้วมันคือปัจจุบัน
หืม
จริงๆมันคือปัจจุบันวันที่1นี่เอง
อ้าวไม่ใช่เมื่อภาพที่2
ที่ลง
ปีที่แล้วเหรอ
ไม่ใช่แต่ผมมาพยายามปกปิดไม่ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ ผมก็เลย กล่าวถึงว่าเป็นเรื่องเก่ารูปเก่าขอเล่าใหม่วันที่1เนี่ยคือเราลงมาจากเรา ทุ่งสองห้องไปสร้างโรงเรียน แล้วเราดื่มไวน์ ไปแก้วหนึ่ง พอนั้นอาการมันออก ท้องมันเริ่มบวม พอเข้าห้องอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บมันก็ อาเจียนออกมาเป็นเลือด
อืม
แล้วก็อักเลือดทั้งนอนทั้งตาเหลือกไปแล้วอะไรประมาณนั้นไม่รู้ตัวเหรอ
อ่า
ก็คือรู้สึกแค่ว่ารู้สึกจำได้แค่ว่ามันเพลียแล้วก็รู้สึกปวดท้องพอออกมาผัวผมก็ล้มฟาดไปกับโต๊ะแล้วก็กากเลือดมารู้สึกตัวตอนที่มีคนกรี๊ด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 เยอะๆมีฝรั่งมาดูว่าแล้วก็ถามว่า you okay you okay ไม่ no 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 ไม่โอเคพอถึงพยาบาลก็
อืม
นู่นนี่นั่นเข้ามาเต็มตัวเจาะ 6-7 รูให้เลือดให้ยาหยุดเลือดแต่มันมีจุดไฮอยู่นะฮะผมเพิ่งเคยได้ยินคำว่าขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ระเบิดกระสวย สวนท่อฉี่
อ๋อท่อฉี่อ๋อ
ขยายกระสวยอ๋อศัพท์ใหม่ขยายกระสวย
อ่า
เริ่มรู้ตัวขยับได้แต่น้อยมากเพราะว่าเราช็อกทุกอย่างทำงานเพี้ยนหมดน้ำตาลขึ้นไป190ทั้งๆที่แบบว่าไม่เคยกินน้ำตาล
ได้
เกิดจากตับอ่อนพอง จึงทำให้ เส้นเลือดใน ทางเดินอาหารเนี่ยมันพองตัวมันเป็นข้อเลือดเหมือนกับข้อเลือดแล้วมันระเบิดออกมา
อ๋อ
อืม
แล้วพอมันระเบิดมันระเบิดได้พอมันระเบิดแล้วมันไม่สามารถหยุดได้
อืม
เพราะลำไส้ของเราเนี่ยมันขยับตลอดเวลา
อืมอืม
มันก็เหมือนกับว่าเราขยับตลอดเวลามันก็จะออกมาเต็มกระเพาะก็จะต้องใส่สายเข้าไประบายเลือดออกมาแล้วก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปล้างในกระเพาะ
อืมอืม
แล้วก็ล้างออกมาสามารถเกิดกับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับ
อืม
แล้วก็เป็นสภาวะเดียวกับผมล่าสุดที่ไปตรวจเนี่ยก็เหลือแค่ จุดหนึ่งเท่ากับครึ่งเม็ดถั่วเขียว ไม่ถึงกับแข็งครับ
เราต้องหยุดแอลกอฮอล์
เรียกว่าเลิกเลยดีกว่าคุณหมอบอกว่าครั้งนี้ถ้าไม่ต้องมาแล้ว ถ้าเป็นอีกครั้งไม่ต้องมาแล้วคงมาไม่ทันแล้ว
คงไปอีกที่หนึ่งแล้ว
คงไปที่หนึ่งครับคงไปสวดดีกว่าดื่มหนักไหมถ้าเป็นคนธรรมดาผมว่าดื่มไม่หนักแต่เราไม่ทานข้าวมากกว่าทำให้เพียวๆมันก็เลยไปกัดกระเพาะแล้วก็เกิดเป็นลำไส้พองขึ้นมาไม่ได้ติดครับผมแค่ดื่มให้หลับ
อ่า
อืม
ผมต้องการหลับจากที่เราใช้ยานอนหลับ แล้วเรารู้สึกว่ามันทำลายสมองส่วนกลางมันจะลืมไปหมดเราคุยกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อีกสักพักผมจะลืมแล้วว่าผมคุยอะไรกับพี่
อ่า
อืม
เราก็เลยเลิกแล้วเรามาใช้แอลกอฮอล์แทนเพราะแอลกอฮอล์มันสลายออกง่ายภายใน24ชั่วโมง
อ่า อ่า
แต่มันกลับไปทำลายร่างกายมาเป็นปี
โหเยอะนะสะสม
กินทุกวันเพื่อให้หลับ
สะสมเรียกว่าสะสมเลย
แล้วมันหลับได้จริงไหมครับ
หลับได้จริงแต่มันหลับได้ไม่นาน บางทีตีหนึ่งตีสองก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ มากิน
มาจิบอย่างนี้เหรอ
มาจิบเรียกว่าทุกอย่างดีกว่า เรียกว่าทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาหมด
ประดังเบซา
ใช่ที่เรียกทุกอย่างมันทั้งคดีความทั้งไม่มีงาน ซึ่งเป็นคนที่เราเป็นคนที่ทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม
รับละครที 3-4 เรื่อง แล้ววันนี้คืนนี้ขึ้นมา ไม่มีละคร ไม่ได้ทำงานอยู่เฉยๆ
อืมอืม อืม
ตาย
อืม
มันเหมือนตายทั้งเป็นครับ ส่วนตัวไม่กลัวตาย ไม่กลัวตาย ไม่กลัวตาย เพราะว่ากินยาด้วย กินเหล้าด้วย
อืม
คุณพ่อบอกว่ามันอันตรายมาก คือเรารู้สึกว่าชีวิตมันไร้ค่า อยู่ไปก็เท่านั้น ไม่กลัวตาย แต่พอได้เข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าไม่กลัวตายมันไม่ใช่ละ มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่อยากเป็นภาระใคร
อืมอืม
มันเลยกลัว มันเลยรู้สึกกลัวว่าเป็นการเป็นภาระการนอนมองติดเตียงอยู่5 วันที่ ขยับตัวไม่ได้ มันรู้สึกว่ามันทรมาน
อันนี้ก่อนที่เขาลงมาเราคิดว่าอยู่ไปไม่มีงานตายดีกว่า
ใช่
ถามตรงๆอย่างนี้เลย
ใช่ กล้าพูดเลยตรงๆเลย ตายดีกว่าเพราะมันทำลายเลย
อืม
ไม่กลัวเลย เพราะมันทำลายไปแล้ว กลัวมันจะฟื้นฟูมาได้เนี่ยโหย เรื่องหนึ่งคิดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงวัน เรื่องหนึ่งคิดเป็นครึ่งวันว่า อันนี้อะไรวะ อันนั้นเราไปทำอะไรวะ แล้วคิดยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งคิดยิ่งเครียดไบโพล่าเลยครับ มันเกินคำว่าซึมเศร้า
ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
อ่า
มันคือไบโพล่าที่แบบว่า คิดจะกลัวก็กลัวขึ้นมาเลย
อ่า
อ่า
คิดจะเป็นอะไรก็เป็นได้พี่จะ อยู่กับพี่เอาพี่ระแวงพี่ขึ้นมาอะไรแบบนั้นเลย
เราไม่คิดถึงขั้นที่จะแบบว่าลาโลกนี้ไปเลยใช่ไหมครับหรือว่า
เคยคิด
อ้าว
เคยคิดแต่ไม่มาก เคยคิดมีแวบหนึ่ง ทำยังไงดีวะ ทรมานน้อย ทรมานมากไม่เป็นไร ให้ศพสวยทำไงดี สรุปแล้วไม่เอาดีกว่า
เออเออ
อ่าฮะ
<laughs> เป็นหนทางที่ผิดไม่แนะนำครับ
อ่าฮะ
เออ
แนะนำที่ก็คือการสู้อยู่กับมันให้ได้
จริงๆพี่เติ้ลรับนะครับจากเราเคยเป็นพระเอก
ครับ
กลับกลายมาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
เอาจริงๆเราเคยไปนั่งร้องไห้ด้วย พอไปกลับไปที่แปดริ้วแล้วเคยไปนั่งร้องไห้ด้วย เห็นกองถ่ายแล้วว่า เห็นกองถ่ายเขาถ่ายเดินไปเดินมาแล้วเรารู้สึกว่า เออเราจะไม่ได้ทำแล้วเหรอ เราจะอยู่ในรถ เราจะนั่งมองเขาอย่างนี้เหรอ แล้วก็ร้องไห้ออกมาเอง ดูคนเดียวแล้วร้องไห้ขึ้นมาเอง
อืม
มันเป็นความที่มันเศร้ามากๆ รู้จักครับ รู้จักดีเลย
เอาทำไมเขา
อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เป็นเกย์คีย์บอร์ดทั่วไป
ไม่ใช่ รู้จักดีเลย เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาโดยตลอดแต่วันหนึ่งที่ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าอยู่ดีๆมาด่าผมทำไม ผมก็เลยเลือกที่จะ
นะครับ
ไม่ทะเลาะเอง ให้ทนายเป็นคนคุย แล้วก็เพื่อนฝูงของผมก็บอกว่าเราจะไม่รับคำขอโทษ เราจะไม่รับอะไรทั้งนั้น แต่เราจะขอเป็นเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลก่อน เพราะผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาผมก็โดนด่าเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ ไปบริจาคให้โรงพยาบาลดีกว่า
รู้สาเหตุไหมว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้
พอรู้ฮะแต่พูดไม่ได้
อ๋อ
ไม่อะฮะเพราะว่าด่าผมไม่มีเหตุผลแบบนั้นผมคงไม่คุยแล้วอ่ะ
อืม
ก็คงให้ทนายคุยดีกว่า
อ่า
อยู่ดีๆก็ตีตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีสี่โดนด่า
อ่า
ประมาณนั้น
ชีวิตเราต้องจัดการยังไงบ้างพี่เติ้ลเรียงลำดับยังไงกับชีวิต
อันดับแรกเลยทำใจให้อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่กับพยายามอย่าไปเครียดกับมัน มันเกิดทุก คิดแค่ว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่เป็นทุกคนก็เป็นอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้อย่าไปเครียดยิ่งเครียดยิ่งทำร้ายตัวเองยิ่งเครียดยิ่งไป
คือตอนนี้เราเป็นบุคคลล้มละลายไหมครับหรือว่า
บุคคลล้มละลายไหมมันไม่ถือว่าเป็นบุคคลล้มละลายแต่ในบางส่วนอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ยอมสละได้มันก็ต้องยอมสละเพื่อรักษาสิ่งส่วนใหญ่ไว้
อืม
สิ่งสำคัญก็คือคนรอบข้างแล้วก็ที่อยู่อาศัยผมคิดแค่นี้อะไรธุรกิจที่มันล้มไปเราต้อง
อืมอืม
ยอมได้เราต้องยอม
อืมอืม
อาจจะต้องเข้าไปกราบเรียกว่ากราบขอโทษผู้จัดทุกๆท่านที่ตอนนั้นที่เราไม่พร้อมทำงานหรือว่าเราทำงานทำผิดพลาดไปครับ
อืมอืมอืม
เราก็อยากจะกลับมาทำงานไม่ว่าจะเป็นบทไหนมันคือสิ่งที่เราถนัดและทำมาตลอดทั้งชีวิตครับขอโทษทุกๆคนที่ทำให้ผิดหวังขอโทษในสิ่งที่ผมกระทำความผิดที่ผ่านมาผมก็ยอมรับขอโอกาสแก้ตัวครับ